สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิป Energy Check In นะคะวันนี้ซึ่งเปิดมาเนี่ย เค้กเจอไพ่ Hangman ก่อนเลย วันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของคนสองคนที่ คิดถึงกันมาก แต่เป็นการคิดแบบคิดแต่ไม่ถึง <laughs> คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ ก็ เค้กมองว่าเป็นคนสองคนที่อาจจะคุยกันน้อย หรือแทบจะไม่ได้คุยกันเลยในช่วงนี้ และต่างคนต่างก็ คิดถึงกันอย่างน้อยคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้คุณคิดถึงเขาคิดถึงแค่ไม่ใช่แบบคิดถึงว่าเขาเป็นยังไงสบายดีไหมทำอะไรอยู่ไม่ใช่แค่คิดแค่นั้นน่ะแต่เป็นคิดว่าเฮ้ยเราเรื่องเราอ่ะ มันจบหรอหรือว่ามันจะไปต่อไหมถ้ามันไปต่อมันไปต่อยังไงอะไรประมาณนี้คือมีการคิดเรื่องราวของกันและกันนะคะถ้าตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณคิดทบทวนเรื่องเขา แบบอิงจากความเป็นจริงด้วยเฮ้ยว่าเราเราสองคนจะไปกันต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตัวเขาเองก็คิดทบทวนเรื่องราวนี้เหมือนกันโดยเฉพาะถ้าคุณ คุณหรือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะเอ่อกันแล้วก็มีน นะคะ ตัวเขาเนี่ย energy รวมๆของเขาในตอนนี้เนี่ยเขากำลังเหมือนตอนนี้นะเขามีการ เปลี่ยนปรับหรือว่าโยกย้ายอาจจะย้ายที่อยู่ย้ายประเทศย้ายจังหวัด มีการเปลี่ยนตำแหน่งในหน้าที่การงานมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าโยกย้ายค่ะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยในชีวิตเขาซึ่ง มีการวางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะมาถึงจุดเปลี่ยนจุดนี้นะคะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการการโยกย้ายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ย ในช่วง วันที่สอง สองวันสองสัปดาห์สองเดือนหรือว่าเกี่ยวข้องกับเดือนกุมภาพันธ์เมษา สิงหา ประมาณนี้นะคะจากจากไพ่ที่เห็น เขาก็เลยค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายแม้ว่าเขาจะเตรียมตัวและวางแผนมาแล้วก็ตามว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนี้เกิดขึ้นนะ แต่ก็ยังยุ่งอยู่ดีแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ ในขณะที่ energy ของคุณตอนนี้คุณมีปัญหา อย่างน้อย สามถึงห้า เรื่องในชีวิตตอนนี้เป็นปัญหาที่คุณ บางครั้งก็ไม่ได้เกิดจากคุณบางเรื่องเกิดจากคนอื่นคนรอบข้างปัญหาเรื่องงานปัญหารถติดปัญหาคุณคุณมีปัญหาที่มันกวนใจคุณอยู่อะอย่างน้อย สามถึงห้า เรื่องและมันก็ยังเหมือนแก้ได้บ้างเป็นบางเรื่องพอแก้เรื่องนี้ได้ก็มีปัญหาเรื่องใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยให้คุณได้คิด ได้แก้ปัญหาเค้กไม่เห็นคุณเครียดแต่เค้กก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสุขแล้วก็ไม่ได้สบายใจ อีกทั้งคุณยังคิดถึงเขาด้วยอะไรเงี้ยคิดถึงเรื่องเขาด้วยแต่ว่าความวุ่นวายในชีวิตคุณน่ะมันสร้างความเหนื่อยหน่าย ให้กับตัวคุณแล้วก็เลยทำให้ energy ของคุณดูดูอ่อนล้าอ่อนเพลีย เอ่อไม่ค่อย enjoy กับชีวิตช่วงนี้ไม่ค่อย happy นั่นเองนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะแบบมีปัญหากับกับคนรอบตัว เออ ประมาณนี้ด้วยนะคะ ตัวเขาเวลาเขามองมาที่คุณน่ะ เขาเห็นถึงความ เขาเห็นถึงโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เวลาเขามองมาที่คุณน่ะ เห็นถึงความสดใส เห็นรอยยิ้ม เห็น energy positive จากคุณ เห็นความไม่น่าเบื่อ เวลาที่ได้พบได้เจอได้คุยกับคุณ เห็นโอกาสในการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เห็น passion เห็น passion ที่ที่ถ้าสานสัมพันธ์กันน่ะ เขารู้เลยว่าเขาจะสนุก เขาจะ enjoy กับการอยู่ใน relationship กับคุณ enjoy กับการได้สานสัมพันธ์กับคุณ enjoy การกับการได้ทำกิจกรรม ได้ทำอะไรใหม่ๆกับคุณ หรือแม้กระทั่งการนั่งเฉยๆแล้วแบบพูดคุยกันน่ะ อะไรเงี้ย นอนแบบไถโทรศัพท์แล้วคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ เขาเวลาเขามองเห็นคุณนะ เขาเห็นคนที่ คนที่เต็มไปด้วย energy ที่ positive พูดจาก็พูดจาดี support คนอื่น support เขาอะไรเงี้ย เออ เขาเขาเห็นถึงถึง ถึงคนที่ไม่ยอมแพ้ในทุกๆเรื่อง พร้อม support คนอื่น และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอะไรใหม่ๆ แบบที่เต็มไปด้วยพลังบวก แล้วก็รอยยิ้ม เออ เวลาเขามองมาที่คุณเขาเห็นแบบนี้ ในขณะที่ตัวคุณเวลาคุณมองไปที่เขาอะ คุณเห็นคนที่สมบูรณ์แบบ คุณเห็นคนที่ perfect คนที่เก่ง คนที่มีงาน มีเงิน มีความมั่นคงในชีวิต มี มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่แบบ perfect ถ้าคะแนนเต็มสิบ คุณก็คือให้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไปเลย อะไรเงี้ยนะคะ คือถามว่าเขาตรงสเปคคุณไหม คุณรู้สึกว่าเขาตรงสเปคคุณมาก มากๆเลย แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่า เออ คู่แข่งเยอะเนาะ มีคนสนใจเขาเยอะ มีคนชอบเขาเยอะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ด้วยไพ่เก้าเหรียญอะไรเงี้ย แล้วก็เก่งมากด้วย อืม ตัวเขาเวลาเขามองมาที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ เขามองเห็นถึงความสนุกสนาน ความร่าเริง เสียงหัวเราะ รอยยิ้มอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เขาเห็นถึงมิตรภาพที่ดี ที่ไม่ว่าวันนี้คุณกับเขาจะอยู่ในสถานะอะไรอะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ย อย่างน้อยมันจะมีคำว่า เราหวังดีต่อกันและกันเสมอ คิดดีต่อกันและกันเสมอ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็เต็มไปด้วย เต็มไปด้วย energy บวก เต็มไปด้วยความหวังดีต่อกัน เต็มไปด้วยมิตรภาพใน relationship นี้ เขานึกถึงช่วงเวลาที่ได้นั่งดื่ม นั่งกิน แล้วก็พูดคุยกับคุณ มีเสียงหัวเราะ มีการเล่นมุก มีการล้อเลียนคนอื่น มีการล้อเลียนกันเอง บูลลี่กันเอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เออ ประมาณนี้ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ ถามว่าคุณมองความสัมพันธ์นี้ยังไง คุณมองเห็นความรัก คุณรักเขา แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาเองก็มีใจให้คุณ เขารักคุณเหมือนกัน อะไรเงี้ย คือมัน มันรู้สึกได้ ไม่ได้คิดไปเอง อะไรเงี้ย แล้วก็ตัวคุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มันทำให้ใจฟูมันทำให้หัวใจ เต้นแรง มันทำให้รู้สึกถึงว่าการมีเขาอ่ะ การมีเขาให้คิดถึงอ่ะ แล้วเรามีความสุขอะไรเงี้ย มันเป็น relationship ที่คุณมองว่ามันไม่สามารถเป็นเพื่อนพี่น้องหรือคนรู้จักได้ คนคนนี้ เป็นคนที่คุณอยากรัก แล้วก็อยากให้เขารักคุณ แล้วคุณก็รู้สึกได้ว่า เออ มันไม่ใช่แค่คนที่รู้สึกรักเขา รู้สึกดีกับเขานะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณเหมือนกันอะไรเงี้ย อืม นี่คือมุมมองของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ นะคะ แล้วก็ ถามว่าตัวเขาเนี่ย เขานำอะไรเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้บ้าง อย่างที่บอกว่าเอาจริงๆเขาก็ play safe อยู่นะ ความหมาย play safe คือเขาแบบ บางครั้งคุณรู้สึกได้เลยว่าตัวเขาอะเข้าหาคุณมาก แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ทำเหมือนเราเป็นเพื่อนพี่น้องคนนึงอะไรเงี้ยเนาะเออถามว่าแล้วตัวเขามองมองว่าตัวเองอะนำอะไรมาสู่ความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าเขานำความ ความ open อะความเปิด เปิดใจรับฟังให้คำปรึกษาช่วยเหลือ support คุณใน ในสถานการณ์ที่เขาสามารถทำได้ อะไรที่เขาพอจะช่วยเหลือได้ทำให้คุณได้เขาทำหมดอะไรเงี้ย แต่อันไหนที่เขารู้ว่าเขาทำไม่ได้เขาก็จะไม่พยายาม อืม อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกว่า เออ เขาทำเขาทำให้นะ ในความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณให้เต็มร้อยเลยค่ะ คุณให้ใจเขาเลยเต็มร้อย คุณรัก คุณเป็นห่วง คุณแคร์ความรู้สึกเขา ในบางสถานการณ์คุณแคร์เขามากกว่าตัวเองด้วยซ้ำ ดังนั้นถามว่าคุณนำอะไรเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ คุณนำทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่มันควรที่จะมีใน ใน relationship อะแบบแบบคนรักอะคุณนำทุกอย่างตรงเนี้ยเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ ความรักความห่วงใยความซื่อสัตย์ ความอบอุ่น ความแบบฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอนะ อะไรอย่างเงี้ยคือคุณนำเข้ามาหมดเลยในความสัมพันธ์นี้ นะคะ แต่เขาอะทำแค่ครึ่งเดียว ถ้าเทียบกับคุณนะอืม สิ่งที่ค่อนข้าง challenge แล้วก็เป็นสิ่งที่ยากสำหรับเขาเหลือเกินในตอนนี้ คือทำยังไงไม่ให้แพ้ใจตัวเอง ความน่ารักของคุณ ความใจดีของคุณ รอย โดยเฉพาะรอยยิ้มอะกับความน่ารักของคุณอะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ยากจังเลยที่เขาจะไม่รักคุณ ยากจังเลยที่เขาจะแบบหันหลังให้คุณ ยากจังเลยที่เขาจะปล่อยคุณไป มันเป็นสิ่งที่ยากมากๆ เค้กรู้สึกถึงคนที่กำลังหักห้ามใจตัวเองอะค่ะ เค้กไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงต้องหักห้ามใจตัวเอง อ๋อ อืม ไพ่ใบสุดท้าย เป็นไปได้สูงมากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์แบบ third party เขาอาจจะมีแฟนมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือบางคนเขาแต่งงานแล้ว นะคะ ด้วยไพ่ Hierophant เนี่ย แล้วก็สามถ้วยนู่นนี่ขึ้นมา อืม ชัดเจนเลยนะคะ แต่ขออ่านต่อก่อนอีกนิดนึง แล้วถามว่าสิ่งที่ยากสำหรับตัวคุณล่ะคืออะไร สิ่งที่ยากสำหรับตัวคุณคือการไม่มองความเป็นจริง ด้วยไพ่สองดาบ อย่างที่บอกยกตัวอย่างความจริงที่ว่าเมื่อกี้ก็คือเขามีแฟนมีคนรักมีคนของเขาอยู่แล้ว ถ้าคุณแบบ มองความเป็นจริงว่าเฮ้ยเขาเลือกคุณไม่ได้เพราะว่าเขามีอีกคนอยู่อ่ะมันก็รู้สึกเจ็บปวดเพราะอะไรเพราะคุณรักเขาแล้วเขาก็มีใจให้คุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะณตรงเนี้ยเราจะไม่ตัดสินใครทั้งนั้นนะ เค้กอยาก อยากอยากพูดในในมุมของคนที่มองเข้าไปในความสัมพันธ์ของแต่ละคนน่ะนะคะว่า เออเราไม่เป็นเขาอ่ะเราไม่รู้หรอกดังนั้นอย่าไปตัดสินใครแค่เพียงเพราะเราฟังเรื่องราวของเขาแค่ด้านเดียวนะคะถ้าหากคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วอันนี้คือเรื่องราวของคุณน่ะตามหน้าไพ่อ่ะเค้กเข้าใจนะว่าคุณรู้สึกยังไง ที่ที่บอกว่าเฮ้ยมันยากจังเลยที่เราจะไม่มองความจริงอะไรอย่างเงี้ยด้วยไพ่สองดาบเนี่ยนะคะ ความเป็นจริงอ่ะ มันทำให้คุณไม่อยากมองเห็น มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดถ้าคุณมองมันอะไรประมาณเนี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ยากสำหรับคุณคือการยอมรับความจริงว่าเฮ้ย เออเรื่องเนี้ยมันไปต่อไม่ได้เพราะอะไรหรือว่าเราควรที่จะหยุดในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะอะไรหนึ่งสองสามสี่เป็นสิ่งที่ยากสำหรับคุณมากๆและยังทำไม่ได้นะคะในขณะที่เขาอ่ะก็ยากสำหรับเขาเหมือนกันที่เขาจะไม่ชอบคุณหันหลังให้คุณอะไรเงี้ยมันยากมาก นะคะเพราะว่าเหมือนเหมือนเจอคนที่ ที่เหมือนเป็น Soulmate อ่ะ อืมแล้วคุณก็ดีมากด้วยดีกับเขามากๆอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยในความสัมพันธ์นี้คือทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันยุติธรรมชัดเจน และบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คือ มันก้ำกึ่งนะถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วเขาแต่งงานแล้วหรือว่าเขาคบกันมานานน่ะ มันก็ยากสำหรับเขาเหมือนกันที่เขาจะหย่าขาดบอกเลิกหย่าร้างหรือว่าแยกย้ายกับคนของเขาอะนะคะอาจจะด้วยเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยญาติพี่น้องหน้าตาทางสังคมก็ตาม มันยากมากแต่ว่า สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดอะคือทำยังไงก็ได้ให้เรื่องระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นความจริงมันเกิดขึ้นได้และมันไม่เป็นความลับและเปิดเผยออกมานะคะคือเขา เขาอยากให้มันเกิดขึ้นอะเออเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะนะ อืม มันมันเกี่ยวโยงกับไพ่สรุปด้วยแต่เค้กขออ่านฝั่งคุณก่อนสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดตอนนี้เลยคือคุณอยากรู้ว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหม คิดถึงคุณบ้างหรือเปล่าหรือว่าชีวิตเขามีความสุขดีโดยที่ไม่มีคุณเลย อะไรประมาณเนี้ยอืม สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นตอนนี้มากที่สุดสำหรับคุณนะคือคุณอยากรู้ว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาสบายดีไหมกับชีวิตที่ ที่ไม่มีคุณอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ King of Pentacles มันเป็นไปได้สูงมากๆเลยที่สถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะยังไม่เปลี่ยนแปลงในช่วงแบบ สองสาม เดือนนี้นะคะ หรือภายในแบบกุมภามีนานะคะ สองเดือนนะ เอ่อ ประมาณว่า สอง เดือนน่ะ มันจะยังไม่เปลี่ยนแปลง และตัวเขาถ้าเขาเป็นคนที่มีใครอยู่แล้ว หรือว่าแต่งงานแล้ว หรือว่ายังไม่ได้หย่าร้าง ยังไม่ได้แยกย้ายกับแฟนเนี่ย เขาจะยังรักษาสถานะความเป็นคู่ เป็นสามีภรรยา เป็นแบบ อยู่ด้วยกัน อยู่ใต้ชายคาเดียวกันอะไรเงี้ย เขาจะยังรักษาสถานะตรงนั้นไว้อยู่ เพราะ หน้าตาทางสังคม เพราะญาติพี่น้อง พ่อแม่ขอร้องอะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นเรื่องแบบนั้นนะคะ เป็นเรื่องเอกสาร เรื่อง paper นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือเท่าที่เห็น โดยเฉพาะถ้าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภกันมังกรเนี่ย ยากมากที่เขาจะเหมือนกับแยกออกจากอีกคนนึง ด้วยเหตุผลอย่างที่บอกไปอ่ะ ครอบครัวหน้าตาทางสังคมญาติพี่น้องความมั่นคงเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยาก ยากมากๆเลย แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เพราะตัวเขาอ่ะ เขาปล่อยคุณไปไม่ได้อ่ะ เค้กเห็นนะ หลายปีเหมือนกันนะ ตามหน้าไพ่มันจะไม่จบง่ายๆนะคะ เรื่องเนี้ย อืม เรื่องระหว่างคุณกับเขามันจะไม่จบง่ายๆอะไรเงี้ย เค้กเห็นหลายปีเลยอ่ะ เออ หลายปี ไม่ใช่แค่แบบ ปีสองปีไม่ใช่ มาก มากกว่านั้นเยอะเลย อีกหลายปีเลยค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะดำเนินไปอีกหลายปี แต่ว่ายังไม่เห็นอนาคตมากกว่านี้เนาะ เห็นไพ่เท่านี้นะคะ ณ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่กดเข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับสถานการณ์นี้ด้วยนะคะ วันหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย